การทำสมาธิเพื่อที่จะมีพลังอำนาจของความศรัทธา จงใช้การทำสมาธิต่อไปนี้เพื่อช่วยให้คุณเก็บรักษาพลังอำนาจของความศรัทธาเอาไว้ และการอธิษฐานด้วยความเชื่อจะช่วยให้ผู้ป่วยรอดชีวิต และองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงโปรดให้เขาหายโรค ฉันรู้ว่าไม่ว่าสิ่งที่เป็นลบของเมื่อวานนี้จะเป็นอะไร การสวดมนต์หรือการยืนยันถึงความจริงจะลอยขึ้นมาอย่างมีชัยชนะเหนือสิ่งนั้นในวันนี้ ฉันได้มองดูอย่างหนักแน่นถึงความปิติยินดีของการสวดมนต์ที่ได้รับการตอบสนอง ฉันได้เดินอยู่ในแสงสว่างไปตลอดทั้งวัน วันนี้คือวันของพระเจ้า มันเป็นวันที่รุ่งเรืองสำหรับฉัน เพราะว่ามันเต็มไปด้วยสันติภาพ ความสอดประสาน และความสนุกสนานร่าเริง ความศรัทธาในความดีของฉันได้ถูกเขียนลงไปในหัวใจของฉัน และถูกรู้สึกอยู่ในส่วนต่างๆ ข้างใน ฉันรู้สึกแน่ใจอย่างเต็มเปี่ยมว่ามันมีการแสดงตัวและกฎอันสมบูรณ์ที่ได้รับรอยประทับแห่งความปรารถนาของฉันอยู่ในขณะนี้ และรู้สึกแน่ใจว่าได้มีการดึงดูดอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ของสิ่งดีๆทั้งหมดที่หัวใจของฉันปรารถนาให้เข้ามาสู่ประสบการณ์ของฉัน ขณะนี้ฉันได้วางความเชื่อใจ ความศรัทธา และความไว้วางใจทั้งหมดของฉันลงไปในพลังอำนาจและการแสดงตัวอยู่ของพระผู้เป็นเจ้าที่อยู่ภายในตัวของฉัน ฉันกำลังอยู่ในความสงบสันติ ฉันรู้ว่าฉันคือแขกคนหนึ่งของความไม่มีที่สิ้นสุด และรู้ว่าพระองค์คือเจ้าบ้านของฉัน ฉันได้ยินถึงคำเชื้อเชิญของพระวิญญาณผู้เป็นหนึ่งที่พูดว่าบรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข ฉันได้พักพิงอยู่ในพระเจ้าและทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดี